เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เคารพ ดิฉันนางสาวกัณฐมณีนาคดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม วิชาภาษากับวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวังสมบูรณ์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว ปัจจุบันดิฉันมีอายุราชการ หก ปี โดยดิฉันได้เสนอขอมี และเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหา เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ ให้นักเรียนมีคุณภาพการเรียนรู้ที่สูงขึ้น ซึ่งต่อจากนี้ไปจะขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสภาพปัญหา การจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม วิชาภาษากับวัฒนธรรม รหัสวิชา ท สามสองสองศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม ดิฉันได้รับมอบหมายเป็นครูผู้สอน ซึ่งนักเรียนยังขาดทักษะการเรียนรู้ และมีผลสัมฤทธิ์อยู่ในเกณฑ์ต่ำ โดยเฉพาะเนื้อหาด้านการอ่านและการเขียนจับใจความสำคัญ เป็นทักษะที่ยากสำหรับนักเรียน จึงต้องมีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จากสาเหตุได้พบปัญหาในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนอยู่ในระดับคุณภาพต่ำ เนื่องจากครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ที่ไม่หลากหลาย ไม่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียนในด้านทักษะกระบวนการ การอ่าน การเขียนจับใจความสำคัญ และสมรรถนะสำคัญของนักเรียน จึงทำให้นักเรียนยังไม่สามารถจับใจความสำคัญ วิเคราะห์ เขียนสรุปใจความสำคัญ และนำเสนอผลงานของตนเองได้ ดิฉันในฐานะที่เป็นครูผู้สอนในรายวิชานี้ จึงหาวิธีการ และสื่อการจัดการเรียนรู้ที่น่าสนใจ เพื่อนำมาพัฒนาแก้ไขปัญหาด้านการอ่านจับใจความสำคัญ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม ให้มีคุณภาพการเรียนรู้และผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นค่ะ จากปัญหาดังกล่าวดิฉันจึงได้ทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูล เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ในปัจจุบัน พบว่าการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้เทคนิค เค ดับเบิลยู แอล ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ด้วยกระบวนการจัดกิจกรรมรายบุคคลและกิจกรรมรายกลุ่ม จะช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ดิฉันจึงได้นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการอ่านจับใจความจากวรรณกรรมพื้นบ้าน โดยครูจะเริ่มนำเข้าสู่บทเรียนผ่านการใช้คำถาม และการทำแบบทดสอบก่อนเรียน เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิมของนักเรียน เกี่ยวกับวรรณกรรมพื้นบ้าน และหลักในการอ่านจับใจความสำคัญ ในส่วนต่อมาเปิดคลิปวิดีโอเรื่อง กระเดิบโดงกระเดิบสลากำเนิดนางเงือกฉบับชาวกูย และใช้ตาราง เค ดับเบิลยู แอล ฝึกตั้งคำถามกำหนดจุดประสงค์ ก่อนการอ่านทำกิจกรรมรายกลุ่มในการอ่าน และการเขียนจับใจความสำคัญ พร้อมทั้งอ่าน บทความวรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องนางเงือกเขมร กระเดิบโดงกระเดิบสลา และหาคำตอบตามตารางช่อง L ที่จะใช้ในการจัดการเรียนรู้จะช่วยดึงดูดความสนใจของนักเรียน และนักเรียนจะให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมได้เป็นอย่างดี มีการจัดกิจกรรมรายกลุ่ม นักเรียนได้ร่วมกันระดมความคิดแสดงทัศนคติ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ในช่อง W กับช่อง L เป็นการฝึกฝนการอ่านจับใจความสำคัญและการนำเสนอผลงานกิจกรรมรายกลุ่ม ครูผู้สอนได้สอดแทรกตามหลักการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้เทคนิค เค ดับเบิลยู แอล ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ซึ่งมี สาม ขั้นตอนคือ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นสรุปความ หลังจากที่ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการสอน Active Learning โดยใช้เทคนิค เค ดับเบิลยู แอล ร่วมกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ การจัดกิจกรรมรายกลุ่มและกิจกรรมรายบุคคลเสร็จสิ้นแล้ว คาดหวังผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมาย หลักการของการอ่านจับใจความสำคัญ ผ่านการตอบคำถามได้ถูกต้อง อยู่ในระดับดีร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด สอง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนจับใจความสำคัญจากเรื่องวรรณกรรมพื้นบ้าน ผ่านกิจกรรมรายบุคคลและกิจกรรมรายกลุ่ม ผ่านเกณฑ์อยู่ในระดับดีร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดเจ็ดสอง สาม นักเรียนมีมารยาทในการอ่าน การเขียน มีวินัยใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงาน มีความใฝ่รู้กล้าแสดงออก และมีส่วนร่วมกับการทำกิจกรรมในชั้นเรียน อยู่ในระดับดีร้อยละแปดสิบขึ้นไป นักเรียนผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ สี่ นักเรียนมีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน รับฟังแรงบันดาลใจในการมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะสายครูผู้สอนของดิฉันเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ